รักถิ่นฐาน ผูกพันบ้านเกิด โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในทุกวันที่ 16 เมษายนของทุกปี ณ ดินแดนอันสงบร่มเย็นกลางหุบเขาเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ชาวอำเภอเชียงดาวและพื้นที่ใกล้เคียงจะรวมใจกันทำสิ่งหนึ่งที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น กิจกรรมสรงน้ำพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และคุณงามความดีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงปกป้องแผ่นดินไทยด้วยพระปรีชาสามารถ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความกตัญญูต่อวีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หากยังเป็นการรวมพลังของชุมชน ในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ถ่ายทอดความรักและผูกพันต่อบ้านเกิดให้คงอยู่ต่อไป นี่คือหัวใจของหลักสูตรรักษ์ถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด การปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักรากเหง้าภูมิปัญญา และความภาคภูมิใจในแผ่นดินที่เราเกิดและเติบโต ในวันที่ 16 เมษายนของทุกปี เชียงดาวไม่เคยลืมวีรกรรมของพระองค์ และเราจะยังคงร่วมกันดูแลมรดกทางใจนี้ ให้ดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน หลักสูตรรักษ์ถิ่นฐานผูกพันเมืองงาย โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย ให้ความสำคัญกับประเพณีดั้งเดิมและสถานที่สำคัญในชุมชน จึงมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่มาและความสำคัญของสถานที่ และแนวทางในการส่งเสริมสถานที่และอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย จึงจัดทำหลักสูตรรักษ์ถิ่นฐานผูกพันเมืองงาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของชุมชน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาที่มาและความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สถานที่สำคัญของชุมชนให้คงอยู่สืบไป โดยมีคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย ได้นำนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าศึกษาสถานที่สำคัญของชุมชน พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ศึกษาประวัติการสร้างพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ พระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย จัดทำคลิปวิดีโอในการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของชุมชน พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ เพื่อให้นักเรียนตระหนักความสำคัญของสถานที่ และก่อให้เกิดความรักความภาคภูมิใจในชุมชนของตน
พาเพื่อนๆ มารู้จักกับบ้านดำหรือค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ไปดูกันเลย
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ใช้เก็บอาวุธในการรบของพระนเรศวรค่ะ โดยประกอบไปด้วยอาวุธมากมายค่ะ เช่น ดาบ หอกต่างๆ ค่ะ มีปืนด้วยค่ะ และที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ไหว้สักการะบูชาพระองค์ทั้งสามท่านค่ะ ซึ่งมีรูปปั้นพระองค์ทั้งสามท่านค่ะ ซึ่งตรงกลางนะคะจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นพระพี่นางสุพรรณกัลยาค่ะ และฝั่งขวาจะเป็นพระเอกาทศรสค่ะ
และนี่นะครับ ก็คือเจดีย์อนุสรณ์ตี้ตั้งอยู่ก๋างองค์พระสถูปเมืองงายนะครับ และสถานที่สำคัญต่อไปนะครับ คือค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือบ้านดำ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปผ่อด้านในกันนะครับ ไปกันเลย และในค่ายหลวงแห่งนี้ก็ยังมีห้องพระบรมรูปครับ ซึ่งในห้องพระบรมรูปก็มีสมเด็จพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระเอกาทศรสอยู่ด้านใน
โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย จะยังคงมุ่งมั่นในการส่งเสริมการตระหนักถึงความสำคัญ และการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชุมชน เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักมั่นในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนสืบไป ตามนโยบายรักษ์ถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3